สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ DEWALT Hand Tool ทั้งหมด หก ตัวที่ผมได้ใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ตัวแรกจะเป็นสิ่วงานไม้ขนาด หนึ่ง นิ้วครับ มีความยาวจากหัวถึงท้าย ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตร ตัวนี้ค่อนข้างจะได้ใช้บ่อยพอสมควร ใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นงานตกแต่งเซาะร่องสกัดปาด กัดโค้งไสไม้ลบมุมนะครับผม ปกติผมก็จะใช้สำหรับงานติดตั้งบานประตูวงกบไม้เป็นหลัก ซึ่งก็คมมาก ส่วนคมจะมีสองด้านนะครับ คือด้านนี้และส่วนปลาย ด้านสันและด้านท้ายเอาไว้สำหรับตอกเพื่อสับหรือตัดชิ้นงาน บริเวณใบมีดจะเห็นเป็นร่องสี่ร่อง เอาไว้สำหรับเหลาปาด ปอกเปลือกสิ่งที่ต้องการ ด้ามจับค่อนข้างใหญ่นะครับ จับแล้วมั่นคง จริงๆตัวสิ่วมันจะแถมปลอกเก็บกันคมให้ด้วยนะครับ ทำให้ปลอดภัยเวลาพกหรือใส่ในกระเป๋ากางเกง แต่ทำหายก็เลยไม่ได้เอามาให้ดู นอกจากงานไม้แล้วมันยังเอาไปใช้ประโยชน์ในงานอื่นได้อีกหลายอย่างเลยนะครับ เหมือนของผมเนี่ยเวลาตอกพุกเข้าผนังแล้วรูที่เจาะมันตื้นเกินนะครับ ทำให้ยัดพุกไม่เข้า ผมก็จะเอาสิ่วเนี่ยมาสกัดพุกทิ้งนะครับ ถ้าของที่แขวนเนี่ยไม่ได้ต้องการความแข็งแรงมาก อย่างของผมเนี่ยทำที่แขวนกุญแจก็เอาวิธีนี้ไปใช้ได้ แต่ถ้าให้ดีควรถอนพุกออกมานะครับ และเจาะรูใหม่ให้มันลึกขึ้นดีกว่า เพื่อความแข็งแรง เราจะเห็นว่า multi-tool เนี่ยมันมีความสามารถคล้ายกับสิ่วนะครับ ทำให้หลายคนลังเลว่าแล้วสิ่วเนี่ยมันยังมีความจำเป็นอยู่ไหม มันยังจำเป็นอยู่นะครับเพราะบางงานมันมีข้อจำกัดที่ไม่สามารถใช้ multi-tool ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสียง ฝุ่นที่ฟุ้งกระจาย พื้นที่ที่จำกัดนะครับ ความยาวของใบ ความละเอียดอ่อน มันทำให้หลายๆงานเนี่ยเราก็ยังต้องการสิ่วอยู่ดีนะครับ ตัวต่อมาเป็นไขควงกอกแกกด้ามยาวท้ายไซโลนะครับ ตัวด้ามจะฟรีได้ ส่วนท้ายเป็นไซโลสำหรับเก็บดอกไขควงประเภทต่างๆ เมื่อดึงออกมาก็จะพบกับดอกไขควงชนิดต่างๆทั้งหมด สิบสอง ดอก มีทั้งฟิลิป ทอร์ก ปากแบนและโรเบอร์สัน เขาแถมที่แขวนมาให้ด้วยนะครับ ความยาวของตัวไขควงนะครับ จากหัวถึงท้ายยาว สิบ นิ้ว ส่วนความยาวจากก้านถึงปลายดอกอยู่ที่ สิบสาม เซนติเมตรนะครับ การใช้งานก็ง่ายๆนะครับ หมุนปรับให้อยู่ตรงกลางเพื่อใช้งานขันแบบธรรมดา หากต้องการใช้แบบฟรีให้ปรับไปด้านซ้ายเพื่อขันเข้า ปรับไปด้านขวาเพื่อขันออก มันจะมีประโยชน์มากก็ตอนที่เราต้องใช้มือเดียวในการขันนะครับ อีกมือนึงเราจับบันไดอยู่นะครับ แต่เรามีมือว่างแค่มือเดียวนะครับ แล้วก็ใช้แบบกรอกแกะขันเลยนะครับ ทำให้ไม่ต้องเอาอีกมือนึงมาจับ มันจะทำให้ขันได้ไวนะครับ อีกกรณีหนึ่งก็คือพื้นที่แคบๆนะครับ พวกไขควงไฟฟ้าเนี่ยมันจะติดแบตใช่ไหมครับ มันจะเข้าไม่ได้ แต่ตัวนี้จะสามารถเข้าได้นะครับ อ่า แล้วก็ส่วนของก้านนะครับ สามารถถอดออกจากด้ามได้ ทำให้ด้ามเหลือความยาวแค่ สิบสี่ เซนติเมตรเท่านั้น สะดวกในการพกพา หรือจะเอาดอกไขควงที่มีขนาดแกนหนึ่งส่วนสี่นิ้ว ชนิดอื่นมาใส่ก็ทำได้นะครับ เพื่อลดความยาวของดอกไขควง ตัวนี้เป็นคีมตัดนะครับ ออกแบบมาสำหรับตัดพวกลวด หัวลูกแม็ก สายไฟ สายทองแดง งัดแงะแม็กนะครับ จะเห็นว่าหัวมันโค้ง ทำให้ตัดชิดได้แนบกับชิ้นงานมากขึ้น มือไม่ครูดกับพื้นผิว ด้ามค่อนข้างยาวทำให้ออกแรงกดได้ดีขึ้น ส่วนปลายมียางหุ้มไว้ช่วยให้มือไม่ลื่น ตอนตัดของแข็งๆแนะนำให้ใส่ถุงมือเดโมนะครับ หรือถุงมือหนาๆ จะได้ไม่เจ็บมือ แต่อย่าไปตัดพวกเหล็กเส้น หรือพวกตะปูตัวใหญ่นะครับ คมจะเสีย จะเห็นว่ามันไม่ได้ออกแบบมาสำหรับการตัดชิดนะครับ เวลาตัดชิดจะเห็นว่ามันยังมีหัวตะปูโผล่ขึ้นมาเล็กน้อย ตัวคีมมีความยาวจากหัวถึงท้ายอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ปากสามารถอ้ากว้างสูงสุดอยู่ที่ สามจุดห้า เซนติเมตร และเมื่ออ้าสุดขาจะทางออก ยี่สิบเอ็ดจุดห้า เซนติเมตร เป็นอีกตัวที่น่าสนใจนะครับ ตัวนี้เป็นระดับน้ำ body ทำจากอลูมิเนียมตัน แข็งแรงมาก ไม่มีลูกเล่นอะไรเลยนะครับ มีแม่เหล็กสามจุดดูดค่อนข้างแรง เราจะเห็นว่ามันมีลูกน้ำด้วยกันสามอัน โดยที่ด้านซ้ายสุดคือระดับระนาบศูนย์องศา อันกลางคือระดับดิ่ง เก้าสิบ องศา สุดท้ายขวาสุดลูกน้ำจะเป็นสีส้ม ตัวนี้มันคือพิษวาล์วนะครับ อย่าไปใช้ตั้งระดับแนวแกนนะครับ มันจะเบี้ยว ถ้าใช้ให้ใช้สองตัวสีเขียวด้านซ้าย ส่วนตัวนี้เอาไว้สำหรับวาง slope ท่อน้ำทิ้ง ซึ่งมันมีความลาดชันอยู่ที่หนึ่งส่วนสี่หรือ หกจุดสามห้า มิลลิเมตร ที่ความยาว สามสิบ เซนติเมตรนะครับ
อันนี้ระดับความลาดชันน้อยเกินนะครับ
ความแม่นยำโดยรวมของระดับน้ำอันนี้ถือว่าอยู่ในระดับที่น่าพอใจนะครับ จากการที่ได้เอาไปเทียบกับพวกสายยางระดับและเลเซอร์ระดับนะครับ ถือว่าแม่นยำพอสมควร และมันเป็นอะไรที่ใช้งานง่ายมาก เพราะเขาเจาะรูมาให้ทุกด้าน ไม่ว่าจะมองจากด้านบน ด้านล่างหรือด้านข้างก็ตาม ขนาดเล็กพกพาง่าย ตัวระดับมีมิติกว้างยาวสูงอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด คูณ หกจุดเจ็ด คูณ สามจุดหก เซนติเมตรนะครับ ส่วนตัวนี้จะเรียกว่าเป็นอาวุธคู่กายของช่างไฟช่างฝ้าเลยก็ว่าได้ มันคือเลื่อยพับตัดฝ้า ทู in วัน ที่จริงตัวนี้ผมก็ใช้มาเป็นปีแล้วครับ ลักษณะก็จะเป็นด้ามแบบนี้นะครับ ตัวใบจะเก็บไว้ในด้าม จะใช้ก็ให้กดปุ่มนี้แล้วงัดบริเวณนี้ออกมา เราจะพบกับสองตัวนี้นะครับ มาพูดถึงใบเลื่อยก่อน ตัวใบมีความยาวจากปลายถึงโคน วัดเฉพาะส่วนคมเลื่อยประมาณ สิบสอง เซนติเมตรนะครับ เลื่อยมีทั้งหมด สามสิบสอง ฟัน ส่วนปลายจะเป็นคมมีด มีความแหลมเอาไว้เจาะ ทีนี้เรามาดูอีกฝั่งหนึ่งกันครับ ส่วนนี้ลักษณะจะเหมือนที่ปอกผลไม้ มันคือตะไบเอาไว้สำหรับแต่งฝ้านะครับ เวลาเรากรีดหรือเลื่อยฝ้ามาบางครั้งอาจจะตัดไม่ตรง หรืออาจจะมีขี้มีเศษที่เยอะเกินไปนะครับ เราก็สามารถใช้ตะไบตัวนี้เพื่อลบคมหรือลบรอยหยาบได้นะครับ หรือบางทีเราอาจจะตัดช่องเล็กเกินไป เราต้องการเพิ่มขนาดของช่องอีกนิดหน่อย แล้วก็ใช้ตัวนี้ตะไบได้นะครับ เราไปดูตัวอย่างการใช้งานกันเลยครับ ไม่เนี่ยใช้มือนี่แหละเลื่อยธรรมดา และสุดท้ายเป็นชะแลงปลายงอขนาด สิบ นิ้วนะครับ แน่นอนว่าปลายสองด้านนี้ไว้งัดแงะ ใช้ในงานรื้อถอนหัวตะปูนะครับ แต่หลายคนอาจสงสัยว่ารูกลมตรงนี้มันเอาไว้ทำอะไร มันเอาไว้ใช้ในกรณีที่หัวตะปูแบนเสมอนะครับ หรือฝังลึกลงไปในเนื้อไม้มากเกินไปทำให้สอดปลายชะแลงเข้าไปไม่ได้ ก็ให้ใช้รูกลมๆอันนี้นะครับ วางครอบหัวตะปูไว้ แล้วใช้ค้อนตอกลงไป เมื่อตอกเสร็จจะสังเกตเห็นว่าไม้จะยุบลงไป ทำให้เราสอดชะแลงเข้าไปได้ และงัดหัวตะปูออกมา ก็เป็นอีกตัวที่น่าสนใจครับ และนี่คือ DEWALT Hand Tool ทั้งหมด หก ตัวที่ผมใช้งานบ่อยนะครับ สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ